ครับ นี่เรา ดูครับบรรยากาศหนองบัวตอนนี้ก็วิวครับ อ้าวไปอยู่ไหนมา อ๋ออ๋อโอ้ยหมาถึงไว้เว้ย โอ้ยยาวโอ้ยยาวจังครับอุ้ยสดจัดจ้าเนี่ยมาคนเดียวด้วย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับดูว่าวันนี้บรรยากาศครับวิวหลักร้อยหลักล้านจริงนะอย่างจันเอ็กว่านะฮะวิวดีครับแต่แต่เส้นทางจะดีอย่างวิวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> วิวสวยจัด
เอาเชือกมาลากผมไม่ได้
ครับครับเดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียน นะฮะว่าอะไรไง นะครับ นี่เป็นเต็นท์ของ Honda Honda Big Wing ฮะ Big Wing พิษณุโลกนะฮะอันนี้เป็นของอะไรวะเนี่ย
ติดดินก็
นี่อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เดินไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> หนักแล้วเนี่ย
นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักนะฮะ ทีมงาน
เดียวไงเบียร์
ทีมงานแม่บ้านนะฮะ เนี่ยท่าท่านี้เลยครับท่าเมื่อคืนเลยครับเนี่ยท่าเมื่อคืนเลยครับที่ผมเจอนะฮะ
กินเป็นคนเดียวไงเบียร์มากระป๋องเดียวอ่ะ
มีมีขายมีขายป่องเดียว
โอ้ตายแล้วงั้นกินคนละครึ่งกระป๋องเปิดเลย
<laughs> เนี่ยยังจะหานี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าลงทะเบียนดีกว่า จะพาไปลงทะเบียนนะฮะลงตรงไหนเอ่ยนี่นี่เจอแล้ว นะฮะ ลงทะเบียนนี่ครับนี่เป็นจุด ลงทะเบียนของเรานะครับผม นี่
พี่ลงอีกช่อง
เฮ้ยเราเรารีบเรา add ไลน์ก่อนเลย
เฮ้ย
ใจร้อน
พี่คะสปอนเซอร์อะไรกิน
นี่ โนโนโน
ได้นะคะ ฟรีค่ะ
นะครับนี่
ลงใบนี้ก็ได้ค่ะ
นี่ครับ
แล้วแต่จะลงเหรอ
อันนี้ก็จะเป็น
อ่า ลงทะเบียน
ลงทะเบียนแล้วก็เขียนเบอร์
นี่
ครบสามร้อยบาทได้สติกเกอร์หนึ่งใบ
ครับนี่ครับ
พี่มากันสิบคนพี่ลงแค่หกร้อยพี่จะได้สติกเกอร์สอง
นะครับ สวยงามนะฮะอันไหนวะอ๋อนี่ไง นี่ครับดูวิวครับ สติกเกอร์กับวิวนะฮะ
ชื่อชื่ออะไร
สวยเข้ากันเลย
รุดเบนซินสายโดดปะ
อืมลุงป้าใส่ซ้อนก็ได้ โอเคครับอันนี้ นี่ครับ
เผื่อได้รางวัลไง <laughs> เราเอาเบอร์เราเอาเบอร์ไปจับรางวัลมา
แฮ่ อ๋อเฮ้ยลงเยอะๆไว้ไว้เยอะๆ
เบอร์อะไรเนี่ย
ศูนย์